มา มานี่มา โอ้ย อะไรนะลูก มานี่ มานี่ตรงนี้นี่ มานี่ จะถ่ายวิดีโอไปให้แม่หนูนี่ มาตรงนี้นี่ โอ้ย <laughs> จะนอนแล้วเหรอ เหรอลูก หืม จะนอนยัง น้องไพลิน ว่าไง จะนอนแล้วเหรอ ตอบหน่อยสิ คุยกับคุณยายก่อน คุยกับคุณยายก่อน คุยก่อน เหรอ ครับผม อุ๊ย นอนหรือยังนะ นอนดีๆ นอนดีๆ นอนสวยๆ นอน นอน นอนให้มันน่าดู อย่านอนน่าเกลียดแบบนั้น เอาขาลงเร็ว เอาขาลง ไพลิน เอาขาลงลูก ได้ยินไหม หืม เดี๋ยวจะเอาถ่ายวิดีโอไปฝากแม่หนูไง หืม เอาขาลง เอาขาลง แน่ เอาขาลงแหม ว้าย อะไร จะนอนแล้วเหรอ จะนอนแล้ว เสียงเล็กเสียงน้อย จะนอนแล้วเหรอลูก หืม อ่ะ นอนแล้ว อ่ะ นอน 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 หลับตาเร็วลูก หลับตาเร็ว หลับตา นอน นอน